เปิดจุดเด่นรถสี่ล้อไฟฟ้าฮานะปี 2021 สวัสดีครับผมอาจารย์วสันต์ K-LION พบกันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆและผู้ที่สนใจนะครับมาดูจุดเด่นนะครับของรถสี่ล้อไฟฟ้าฮานะในปี 2021 ที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นมีประสิทธิภาพสูงขึ้นจะเป็นยังไงบ้างเราไปดูด้วยกันเลยครับ เริ่มต้นจากนะครับจุดแรกเลยครับก็คือบริเวณหน้ารถนี่เองนะครับด้านหน้ารถนี่นะครับจะถูกทำการเปลี่ยนแปลงโดยการเพิ่มโช้คอัพหน้าและปีกนกนะครับ ซึ่งโช้คอัพหน้าและปีกนกเนี่ยสองสิ่งนี้นะครับจะทำให้เกิดประสิทธิภาพในการขับขี่ที่สมบูรณ์นะครับรองรับแรงสั่นสะเทือนได้นะครับอย่างมีประสิทธิภาพและแข็งแรงครับรวมไปถึง roll bar ด้านหน้านี่นะครับ ซึ่งจะป้องกันนะครับไม่ให้ชนและสามารถใช้ในการจับนะครับยึดเพื่อทำการเข็นหรือลากจูงได้ครับ ต่อมาครับเป็นจุดที่2ครับ จุดที่2นี้นะครับจะสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับ รถสี่ล้อไฟฟ้าฮานะเนี่ยนะครับมีการปรับปรุงนะครับที่เราเรียกกันว่าตัวถังหรือเฟรมนั่นเองนะครับตัวถังหรือเฟรมเนี่ยถูกประกอบไปด้วยนะครับโลหะที่เราเรียกว่าโลหะแบบแป๊บครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยจะมีขนาดเล็กแต่ในรุ่นปัจจุบันนี้นะครับจะมีขนาดใหญ่ขึ้นตั้งแต่ 28 มิลลิเมตรถึง 36 มิลลิเมตรมีการนำมาเชื่อมประสานกันนะครับและเชื่อมด้วยนะครับแขนกลหุ่นยนต์ robot นะครับยังไม่พอครับมีการชุบเคลือบนะครับเราเรียกว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับเป็น primer surface นะครับทำให้เนื้อสีเนี่ยเกาะและกันสนิมได้อย่างดีเยี่ยมรวมไปถึงมีการเปลี่ยนสีเฟรมนะครับให้เป็นสีดำเงานะครับดูสวยงามได้มาตรฐานและสง่างามอีกด้วยครับ ต่อมาครับในจุดที่ 3 จุดที่3เนี่ยโอ้โหพลาดไม่ได้เลยนะครับเป็นจุดไคลแม็กซ์เลยก็คือมีการเปลี่ยนแปลงนะครับการปรับเบาะใหม่ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยนะครับรถสี่ล้อไฟฟ้าฮานะจะมีการปรับเบาะที่บริเวณสวิตช์กุญแจ นะครับทำให้การปรับเบาะอาจจะนะครับเกิดการ ขักขลุกขลักไปบ้างเป็นเล็กน้อยแต่ในรุ่นใหม่นี้ครับมีการปรับเบาะนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะผู้ขับขี่เบาะผู้โดยสารด้วยวิธีการใช้ mechanic หรือว่าเป็นการใช้นิ้วมือกดครับเราไปดูด้วยกันครับ เริ่มต้นจากนะครับเมื่อเราจะทำการปรับเบาะนะครับสำหรับผู้ขับขี่เนี่ยนะครับ ให้กลายเป็นเบาะผู้โดยสาร เข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับวิธีทำก็ง่ายนิดเดียวครับคือการทำการยกเบาะผู้ขับขี่ขึ้นครับ และหมุน180องศา จากนั้นก็ดันลงไปนะครับให้ระดับนี้ต่ำลงนะครับ ใช้นิ้วโป้งครับเข้าแตะที่บริเวณกระเดื่องนะครับด้านหน้าของเบาะครับกดเบาๆครับ จากนั้นนะครับเบาะก็จะถูกเลื่อนออกมาครับ จากเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะครับก็กลายมาเป็นผู้ขับขี่ด้านหน้าซึ่งมีขนาดใหญ่กว้างนะครับรวมถึงมีพนักพิงหลังนะครับและพักเท้าแขนซึ่งนั่งแล้วเนี่ยจะทำการขับขี่ได้ง่ายขึ้นและสะดวกสบายเหมือนโซฟาที่บ้านเลยครับ ยังไม่พอครับ ในนี้ยังมีลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งคือนะครับด้านใต้เบาะด้านหลังเนี่ยจะเป็นกล่องอเนกประสงค์ที่เราเรียกว่า U-Box นะครับวัสดุทำจากโพลิเมอร์นะครับแข็งแรงทนทานนะครับรวมไปถึงมีกุญแจล็อกครับ โดยเราจะใช้นะครับกุญแจที่ไขรถเนี่ยนะครับเข้ามาทำการขัน นะครับเพื่อเปิดฝากล่องภายในเนี่ยนะครับจะสามารถบรรจุสิ่งของต่างๆได้นะครับและมี ลิ้นนะครับสำหรับกันน้ำนะครับรวมไปถึงการบรรจุเนี่ยจะได้ในปริมาณก็คือตั้งแต่ 5-8 ลิตรน้ำครับ จากนั้นนะครับ ถ้าหากเราจะทำการปรับเบาะกลับมาที่เดิมก็ไม่ยากครับในทางกลับกันนะครับมาที่ด้านหลังรถครับบริเวณด้านหลังเบาะจะมีที่กดเช่นกันครับให้เราทำการกดที่กระเดื่องครับและถอยหลังเบาะลงมาช้าๆนะครับให้ดังเสียงแกรกครับ จากนั้นรถก็จะกลับมาสู่ในสภาพเดิมนะครับแล้วก็ยกเบาะผู้ขับขี่ขึ้นครับ แล้วก็พับกลับลงไปนะครับยังไม่พอครับมีลูกเล่นอีกนิดนึงครับ มันจะมีวิธีการเปิดนะครับเพื่อจะทำการตรวจสอบนะครับโดยใช้กุญแจเนี่ยขันเข้าไปที่นะครับตัวแม่กุญแจเนี่ยนะครับ จากนั้นก็ทำการยก นะครับซึ่งการยกเนี่ยมันเป็นการยก ฝาครอบแบตเตอรี่นะครับซึ่งเราจะสามารถมองเห็นแบตเตอรี่นะครับที่มีฝาครอบและมีความแข็งแรงทนทานนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์พิเศษคือ circuit breaker นะครับ circuit breaker เนี่ยจะป้องกันการไฟช็อตหรือลัดวงจรนะครับไม่ว่าในขณะขับขี่และในขณะชาร์จนะครับและเป็นสวิตช์ที่ใช้ป้องกันการโจรกรรมได้อีกด้วยครับจากนั้นนะครับเราก็ปิดเบาะลง นะครับแล้วก็ล็อกแม่กุญแจให้เรียบร้อยครับ สรุปที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะครับสำหรับรถ4ล้อไฟฟ้าฮานะที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในปี 2021 เนี่ยนะครับเราถือได้ว่านะครับเป็นผลงานที่สมบูรณ์แบบนะครับเหมาะสมที่ผู้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัยก็สามารถขับขี่รถ4ล้อไฟฟ้าฮานะได้อย่างสบายๆและมีประสิทธิภาพครับ เป็นไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า จุดเด่นของรถ4ล้อไฟฟ้าฮานะเป็นยังไงถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยมีความต้องการที่จะเพิ่มเติมข้อมูลหรือมาทดลองการขับขี่นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ เพจ300ฟ้า K-Lion และนะครับ K-Lion Motor YouTube Channel นะครับ และสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนอย่าลืมนะครับ เลือกรถสามล้อไฟฟ้าเลือก K-Lion สวัสดีครับ